อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชัยชนะครั้งใหญ่ บรูแววเสียงหมาป่าเห่าหอนจากท้องนภา สัตว์ร้ายมากมายณใจกลางเทือกเขาแปลกประหลาดใจ แหงนหน้าขึ้นมองอย่างไม่หยุดหย่อน เห็นเพียงนกแดงยักษ์กระพือปีกบินผ่านที่นี่ไป มองอะไรกันไม่เคยเห็นปักษาที่มีขนนกงโดงาม ทั้งทรงพลังและเป็นใหญ่ในปฐพีเช่นนี้หรือ นกแดงยักษ์มองเย้ยหยันพวกมันด้วยท่าทางดูหมิ่นผู้กล้าในโลกล่า นี่มันนกอะไรกันใหญ่จึงแผดเสียงร้องเช่นหมาป่า คงเป็นลูกผสมตัวหนึ่งเป็นทายาทของนกกระจอกเมคาเพลิงกับหมาป่าปีศาจ เบื้องล่างมีสัตว์อสูรพูดวิพากษ์วิจารณ์เสียงต่ำ นกแดงยักษ์แบกหม้อดำไว้บนกายจิตใจย่ำแย่เป็นทุนเดิมแล้ว ตอนนี้มันไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น กวาดตาลงมองสัตว์อสูรที่อยู่ใจกลางเทือกเขาแล้วคำรามว่า พวกเจ้ามันกบในกะลาจะไปรู้อะไร กูเป็นทายาทแห่งหงแดงปักษาเทพเจ้า หากยังกล้าวิจารณ์สุ่มสี่สุ่มห้ากูจะจัดการทีละตัวให้เรียบเลย โฮก วานอนคลั่งตัวหนึ่งกระโจนออกจากกลางหุบเขาใหญ่ สูงหลายร้อยมี เนื้อตัวดำสนิทขนดกหนา ไอเหี้ยมโหดท่วมท้นท้องฟ้ามันกระโดดขึ้นบนฟ้าสูงทันใดหมายตะปบนกแดงยักษ์ นกแดงยักษ์แผดร้องเสียงหลงพรวดพราดหนีตะเลิด กระพือปีกอย่างรุนแรงเฉียดผ่านฝ่ามือใหญ่ของวานอนคลั่ง อีกเพียงนิดก็ถูกตะปบลงไปแล้วมันกลายร่างเป็นเปลวไฟหายลับไปในเทือกเขาแห่งนี้ เหงื่อเย็นผุดพราวทั่วร่างกาย นี่มันดินแดนหาเหวอะไรอันตรายยิ่งนักข้าถูกยกย่องให้เป็นเจ้าเป็นราชันในโลกใบใหญ่ข้างนอกนั่นใหญ่มาที่นี่จึงถูกข่มเหงรังแกตลอดเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นข้าที่กดขี่ข่มเหงผู้อื่น นกแดงยักษ์เครื่องโกรธจนนิสัยหุนหันพลันแล่นจวนพุ่งขึ้นมา เจ้าตัวเล็กกับเซียวเทียนต่างก็ตื่นตกใจ วานอนคลั่งตัวนั้นต้องน่ากลัวมากเป็นแน่ มิใช่สิ่งที่ปุถุชนจะต่อกรได้ขั้นบำเพ็ญสูงอย่างยากลึกอย่างถึงเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่ พวกเขาเหาะเหินตามหาเบาะแสของชาวสายฝนมาตลอดทาง ปรากฏว่าไร้ร่องรอย ไปทะเลสาบไม่แน่ว่าพวกเขาอาจไม่ตายใจยังคงอยู่ที่นั่น เจ้าตัวเล็กคาดการณ์เช่นนี้ ทะเลทรายสีทองกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา เม็ดทรายระยิบระยับเจิดจ้าพร่าตา ที่นี่ช่างกว้างใหญ่เสียจริงมโหฬารไร้ที่สิ้นสุดเงียบสงัดไปทั่วบริเวณ ข้าขอบอกไว้ก่อน ประเดี๋ยวข้าจะไม่ร่วมรบตาแก่ พวกนั้นน่ากลัวเหลือเกินรักษาชีวิตรอดเป็นสำคัญ นกแดงยักษ์กล่าว หากสถานการณ์ชอบกลเจ้าบรรทุก พวกข้าหนีก็พอแล้ว เจ้าตัวเล็กพูด คลื่นความร้อนเกลือกกลิ้งแม้แต่ทัศนียภาพก็เห็นอยู่เลือนราง พวกเขาเข้าสู่จุดลึกของทะเลทรายเพื่อค้นหาอย่างถี่ถ้วน ขณะเดียวกันเจ้าตัวเล็กก็อยากลองเสาะหาน้ำทิพย์อีกด้วย ของเหลววิเศษหนึ่งนี่อย่างน้อยก็หนักหลายชั่ง เพียงพอให้เราแบ่งปันกันแล้ว เซียวเทียนกล่าวเขารู้ดีว่าการเข้าใกล้น้ำทิพย์นั้นอันตรายสุดแสน ยิ่งมากยิ่งดีถึงอย่างไรก็รู้สึกว่าไม่มากพอ เจ้าตัวเล็กกล่าวนอกจากตัวเองที่ต้องการแล้ว เขายังนึกถึงหมู่บ้านหินผาหักนิ้ว นับพลางพูดว่า ท่านผู้เฒ่าพวกอาหู ตาจวงเอ้อหมิงผีโหว ถูกต้องของเยี่ยงนี้จะมากไปได้อย่างไร นกแดงยักษ์พูดแทรก ไม่ใช่กงการอะไรของเจ้า ชายชุดเงินกล่าวตลอดการเดินทางเขาระแวดระวังนกตัวนี้เป็นอย่างมากราวกับป้องกันขโมยขจร สวรรค์เอ๋ยเจ้าปล่อยให้ข้าตายไปเสียเถิดทรมานเหลือเกิน ใยปักษาเทพเจ้าที่บริสุทธิ์ทั้งโคตรตระกูลเยี่ยงข้าจึงร่วงมาถึงจุดนี้ นกแดงยักษ์อกตรมอย่างแสนสาหัสอยากจะลับฟันกัดเจ้าตัวเล็กสักสองคำ เงียบเจ้าตัวเล็กเอ็ดเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง นกแดงยักษ์กระวีกระวาดบินเลียบผิวดิน จากนั้นทะลวงผ่านเนินทรายอย่างระมัดระวัง มองไปเบื้องหน้าแล้วตะโกนว่ามีตาแก่คนหนึ่งกับเด็กน้อยอีกไม่กี่คน ระยะนี้อี้เหวินเทียนใบหน้าทะมึงทึงตลอดเวลาในใจทุกระทมขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่บ่อยครั้ง อยากจะจับตัวเจ้าเด็กเหลือขอนั้นให้ได้ทันที สังหารเขาด้วยวิธีหลิงฉือเสีย อายุอานามของเขาปาเข้าไปหกสิบกว่าปีแล้ว ขั้นบำเพ็ญสูงจนน่าตื่นตะลึง ครั้งนี้ยับยั้งขั้นบำเพ็ญเข้ามา ยังมิทันได้สร้างประโยชน์ ก็สูญเสียขาทั้งสองข้างไปกลายเป็นผู้พิการ นี่เป็นความพ่ายแพ้และกระทบกระเทือนอันแสนสาหัสอย่างแท้จริง และขณะที่กำลังจะได้มาซึ่งน้ำทิพย์ ชายหนุ่มหน้าชังผู้นั้นกลับพุ่งลงมาจากฟากฟ้าทำลายความหวังจะทะยานฟ้าแห่งเผ่าสายฝน ทำให้เขาฉุนเฉียวและโกรธแค้น อย่าให้ข้าได้เจอเจ้านะ มิเช่นนั้นข้าจะบดขยี้กะโหลกเจ้าให้แหลก ค่อยๆทรมาน เจ้าจนตาย เขาคำรนคำรามอย่างทนไม่ไหว ข้างกายยังมีหนุ่มสาวอีกไม่กี่ชีวิต ล้วนเป็นอัจฉริยะแห่งเผ่าสายฝน มีสองคนรับผิดชอบหามเก้าอี้แบกอี้เหวินเทียนมุ่งหน้าเดินในทะเลทราย สำหรับความทุกข์ของปู่พวกเขาแสดงความเข้าอกเข้าใจ แม้นเขาจะมีการบำเพ็ญอันน่าตกใจ แต่กลับต้องปิดผนึกไม่สามารถสำแดงได้ ถูกเด็กคนหนึ่งปั่นหัวก็เหลือทน ยังสูญเสียขาไปทั้งสองข้างย่อมเครียดแค้นเป็นธรรมดา น้องหญิงจื่อมั่วไปเชื้อเชิญสื่อยี่แล้ว หากเขายินยอมมา อาศัยดวงตาอันมองทะลุสรรพสิ่งต้องหาตัวเด็กเหลือขอคนนั้นเจอในเร็ววันแน่ ชายหนุ่มคนหนึ่งกล่าว หวังว่าจะเชื้อเชิญน้องสื่อยี่มาได้ ไม่รู้ว่าเขาจะหลุดพ้นเขตหวงห้ามได้หรือไม่ หากว่าได้กระดูกฟ้ามาเช่นนั้น เขาคงสามารถเตรียมรับการเปลี่ยนสภาพ ต้องไม่มีผู้ใดสามารถทัดเทียมได้เป็นแน่ คนกลุ่มนี้ในตาเป็นประกายเชื่อมั่นและเคารพยำเกรงสือยี่อย่างหาที่เปรียบมิได้ อย่าให้ข้าจับตัวได้เชียว อี้เหวินเทียนกัดฟันกลัดกลุ้มอย่างที่สุด ขาทั้งสองที่สูญเสียไปงอกขึ้นมาใหม่ได้หรือ นั่นจำเป็นต้องใช้ของวิเศษปานใดจึงจะเพียงพอ เขารู้สึกว่าท้องฟ้าแห่งชีวิตมืดมน เต็มไปด้วยพยับเมฆ ทุกสิ่งล้วนเป็นเพราะเจ้าแรนหาที่เอง กระแสเสียงแว่วมาสองคนหนึ่ง ปักษาเดินออกมาจากด้านหลังเนินทราย คนที่นำหน้าเป็นเด็กเหลือขอที่ทำให้เผ่าสายฝนกัดฟันด้วยความเคียดแค้นคนนั้นพอดี เจ้านี่เองยังกล้าปรากฏตัวอีกหรือ อี้เหวินเทียนโกรธเกรี้ยวเขารับผิดชอบค้นหาน้ำทิพย์ในทะเลทรายต่อไป ไม่ได้ไปรุกไล่โจมตี ไม่คิดว่าเจ้าตัวเล็กจะใจกล้าบ้าบิ่น ปรากฏตัวฉับพลัน ขณะที่อีกฝ่ายเผลอเรอ ใจของเจ้าผูกพยาบาทผู้อื่นเคยคิดไหมว่า เพราะเหตุใดกันแน่ที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้ หากมิใช่เพราะพวกเจ้าคิดสังหารข้าจะมาถึงจุดนี้ได้เยี่ยงไร เจ้าตัวเล็กพูดพลางจ้องมองขากางเกงโหรงเหรงของเขา ไอเด็กเวรเอาชีวิตเจ้ามา อี้เหวินเทียนมีสีหน้าเหี้ยมเกรียม ฟาดเก้าอี้หวายแล้วพุ่งพรวดขึ้นฟ้า โผนเข้าใส่เจ้าตัวเล็กโหดร้ายจนน่าหวาดกลัว เขาถลึงตาด้วยความโกรธ ขนคิ้วตั้งชันจิตสังหารบีบคั้นผู้คน สองฝ่ามือฟาดออกมาอักขระระยิบระยับ แน่นขนาดแสงสว่างท่วมท้นเบื้องหน้า พละกำลังของเจ้าตัวเล็กเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เผชิญหน้ากับเขาอีกครั้งด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม มิได้ลนลานเสกกรรไกรกระดูกสีทองออกมาทันที อักขระมากมายดับสูญใต้เสียงดังแควก ไป เจ้าตัวเล็กตะโกนลั่นฝ่ามือสว่างวาบสายฟ้าปะทุอย่างรวดเร็ว ผสานอักขระกับกายเนื้อเป็นหนึ่ง ปะทะกับมือใหญ่กลางนภาที่ปกคลุมด้วยไอหมอก ขมุกขมัวและรายล้อมด้วยประกายฝน เสียงสายฟ้าระเบิดดังขึ้นฝ่ามือกระแสไฟของเจ้าตัวเล็กชนกับมือใหญ่ที่มีไอหมอกหนาแน่น สะเทือนผืนทะเลทรายเม็ดทรายดุดเกลียวคลื่นแผ่กระจายไปทั่วทั้งสี่ทิศม้วนจนเกิดคลื่นใหญ่หลายสิบลูก เหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดคลื่นทรายสีทองท่วมท้นท้องฟ้าแผ่คลุมไปทั่วมืดฟ้ามัวดินพวยพุ่งขึ้นบนฟ้าสูงน่าหวาดกลัวชอบกล ปัง อี้เหวินเทียนตกตะลึงหลังจากปะทะกันในหนึ่งฝ่ามือแล้วตัวเขาลอยเอียงออกไป กระดูกแขนทั้งท่อนเกิดอาการชาสูญเสียประสาทสัมผัส กระแสไฟห้อมล้อมแขนของเขาร่างกายสั่นรุนแรงจากนั้นกระอักเลือดคำใหญ่ดังพลุบ เขามิอาจเชื่อได้อย่างสิ้นเชิงขั้นบำเพ็ญของตนสูงส่งปานใดการหยั่งรู้อักขระเหนือคนหนุ่มสาว แต่ว่าระหว่างการโต้ตอบครั้งนี้เขาราวกับถูกสายฟ้าโจมตีพละกำลังมหาศาลเช่นนั้นน่ากลัวเสียจริงฝ่าทะลวงการสกัดกั้นของอักขระส่งผลกระทบต่อกายเนื้อของเขา เป็นเพียงพลังกายเท่านั้นเกิดความวิตกและหวาดกลัวขึ้นมาในใจของเขาชายหนุ่มคนนี้น่ากลัวเหลือเกินหากปล่อยให้เขาพัฒนาต่อไปจะยอดเยี่ยมปานใด แควกอย่างไรก็ตามไม่ปล่อยให้เขาได้ใคร่ครวญมากนักกระดูกแขนส่งเสียงแหลกละเอียดพลังมหาศาลที่ทะลวงอักขระไม่จางหายไปจึงระเบิดในเวลานี้เองตามมาด้วยเสียงกระดูกปลายแขนหักเป็นหลายท่อน เจ็บปวดจนเหงื่อการผุดเต็มใบหน้ามิอาจเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด น่ากลัวเหลือเกินพละกำลังอันเป็นพรสวรรค์เช่นนี้น่าตื่นตะลึงอย่างยิ่งยวด เขารู้สึกว่าจำต้องนำข่าวนี้ไปบอกกล่าวชาวสายฝนจะปล่อยให้เด็กคนนี้เติบใหญ่ไม่ได้เป็นอันขาด อี้เหวินเทียนคำรามด้วยโทสะอ้าปากพ่นกลุ่มแสงเขาสัตว์อันหนึ่งลอยออกมาดำทมิฬชั่วร้ายเป็นอย่างมาก แสงดำกวาดออกมาเป็นกอบเป็นกำอีกทั้งยังมีเสียงหวีดหวิวออกมาจากเขากระแสเสียงสะเทือนหูจวนฉีกวิญญาณคน กิเลสมารร้ายจงแพ้พ่ายเจ้าตัวเล็กตะโกนเสียงดังทันใด กระจกล้ำค่าในมือเปล่งแสงส่องสะท้อนสายฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดกระแสไฟสีทองหนาใหญ่ทะลวงหมอกดำกวาดไปด้านหน้าทันที เสียงตูมดังขึ้นเขาสัตว์ฝั่งตรงข้ามสั่นเพิ่มรับมือกระจกล้ำค่าส่วนหนีไม่ได้ เนื่องจากเป็นวัตถุล้ำค่าที่หลุดลอกออกมาจากกายของทายาทอสูรบรรพกาล เหนือกว่าอาวุธล้ำค่าทั่วไปอยู่มาโข แย่แล้วหลังจากท่านปู่สูญเสียขาไปพลังปราณก็เสียหายครั้งใหญ่ และอาวุธล้ำค่ายังแข็งแกร่งสู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้คงจะต้านทานไม่ไหว ลูกหลานหนุ่มสาวที่อยู่ด้านหลังเหล่านั้นจ้องมองกันแวบหนึ่งแล้วพุ่งขึ้นพร้อมกันคิดจะเอาชนะด้วยกำลังคนมากกว่าหรือชายชุดเงินเซียวเทียนก้าวออกมาเขาเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่แปดเป็นอัจฉริยะหนุ่มอย่างยิ่งยวดในเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างแน่นอนหนึ่งคนขัดขวางคนทั้งหมดไว้ในขณะเดียวกันนกแดงยักษ์ใบหน้าขมึงถึงก้าวขายาวคู่นั้นย่างเดินเข้ามากดดันมันหงุดหงิดงุ่นง่านเป็นอย่างมากปีกนกข้างหนึ่งดั่งมือมนุษย์ลากหม้อดำหนึ่งใบพุ่งเข้าประชิดคนกลุ่มนี้อย่างรวดเร็วเริ่มคลุ้มคลั่งขาดสติไอ้พวกโง่เง่าเต่าตุ่นอาจหาญข่มเหงข้ากูจะฟาดให้เจ็บพวกเขาตื่นตกใจนกแดงยักษ์คลุ้มคลั่งแล้วลากหม้อดำแล้วฟาดซ้ายทีขวาทีกระแทกจนอาวุธบางส่วนแหลกและอักขระมากมายสลายหายไปหม้อโลหะดังตึงตังจากนั้นฟาดศีรษะของคนเหล่านี้จนกลายเป็นกะโหลกเปรอะเลือดอย่างรวดเร็วชาวสายฝนกลัดกลุ้มนกตัวนี้บ้าไปแล้วหรือไปยั่วโมโหเจ้าตอนไหนรังแกเจ้าเมื่อใดกันจู่โจมพวกข้าอย่างไร้เหตุผลทั้งยังด่าทอต่อว่าไม่หยุดช่างน่าโกรธแค้นเสียจริงศึกครานี้ชายชุดเงินรับผิดชอบเพียงปิดล้อมป้องกันผู้ติดตามชาวสายฝนหลบหนีกระเจิดกระเจิงเรื่องอื่นยกให้เป็นหน้าที่ของนกแดงยักษ์แทบทั้งสิ้นอย่างไรก็ตามมันก็เป็นถึงทายาทอสูรบรรพกาลพละกำลังยิ่งใหญ่อย่างเปรียบมิได้แพ้พ่ายในกำมือเจ้าตัวเล็กไม่ได้แปลว่ามันอ่อนแอกลับกันมันแข็งแกร่งอย่างที่สุดมีคู่ต่อสู้เพียงน้อยนิดนกตัวหนึ่งนิ้วหม้อดำใบหนึ่งฟาดซ้ายทีสะเทือนขวาทีขาดสติจนคลุ้มคลั่งทำให้ผู้ติดตามชาวสายฝนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่ขาดสายต่างถูกหม้อดำโจมตีจนเลือดไหลเต็มหนังหัวกระดูกหักเอ็นขาดอีกฝั่งหนึ่งเจ้าตัวเล็กปะทะกับผู้อาวุโสชาวสายฝนดุจดั่งเหววัยเยาว์ตัวหนึ่งทุกครั้งที่ออกวิ่งจะขับเคลื่อนคลื่นทรายสีทองอันท่วมท้นท้องฟ้าโหดเหี้ยมและบ้าระห่ำเสียงวิ่งดังขึ้นกระจกล้ำค่าส่วนหนีส่องแสงสายฟ้าลุกโชติช่วงสะเทือนเขาสัตว์สีดำจนแหลกทำให้มันหม่นแสงลงไปเจ้าตัวเล็กแววตาลุกโชนพุ่งไปข้างหน้าอย่างดุดันโจมตีศัตรูอี้เหวินเทียนออกแรงทุบพื้นกระโดดขึ้นอีกครั้งอักขระทั่วร่างผนึกกำลังพลังแห่งฝนฟ้าคะนองปรากฏขึ้นแต่ทว่าที่นี่เป็นทะเลทรายพลังวิเศษของเขาลดระดับจนต่ำสุดบวกกับขาสองข้างกับแขนข้างหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสพลังต่อสู้ในตอนนี้ด้อยอย่างแท้จริงพลังฝนฟ้าคะนองไม่สามารถทำอันตรายเจ้าตัวเล็กได้ถูกเขาใช้กระจกล้ำค่าส่วนหนีสาดส่องจนพ่ายแพ้หนีกระเจิงจนสิ้นเสียงวิ่งดังขึ้นกันไกลกระดูกสีทองลอยออกมา ตัดเขาสัตว์สีดำที่ปรากฏรอยร้าวเป็นทุนเดิมจนหักดังแควกร่วงลงบนพื้นดิน อี้เหวินเทียนมองดูด้วยความปวดใจอย่างหาที่เปรียบมิได้ อาวุธล้ำค่ายิ่งใหญ่ชิ้นหนึ่งกลับพินาศย่อยยับแทบจะกระอักเลือดออกมา ทายาทอสูรบรรพกาลยิ่งใหญ่น้อยคนจะเป็นเช่นเจ้าตัวเล็กถือครองวัตถุล้ำค่ายิ่งยวดสองชิ้นนี้ อาวุธปานนี้เพียงพอจะทำให้ชนเผ่าขนาดใหญ่ยิ่งอิจฉาตาร้อน ไอเด็กเวรข้าจะให้เจ้าได้เห็นพลังต้องห้ามสักหน่อย อี้เหวินเทียนบาดเจ็บสาหัสบวกกับอาวุธล้ำค่าถูกทำลายส่งเสียงคำราม เขาจะทำลายการปิดผนึกเปิดฉากโจมตีก่อนสิ้นใจรีบถอยเสียชายชุดเงินตะโกนดังลั่นถอยเจ้าตัวเล็กเอ่ยเสียงทุ้มเตือนนกแดงยักษ์ที่กำลังคลั่งจากนั้นเขาออกแรงกระทืบเท้าอย่างรุนแรงฝุ่นควันพวยพุ่งขึ้นในเสี้ยววินาทีคลื่นทรายเกลือกกลิ้งหายลับไปจากที่นั่น อี้เหวินเทียนเผยรอยยิ้มเย็นเขามิได้ใช้พลังต้องห้ามแต่อย่างใด ไม่คิดเปิดการผนึกเพราะเขายังไม่อยากตายเขาเตรียมจะเสกอาวุธล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่งหมายหลบหนีจากที่นี่ขนปีกนกเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นมีสีม่วงส่องแสงสว่างเขานั่งอยู่ด้านบนเตรียมเหินเวหา ทันใดนั้นคลื่นน่ากลัวโหมซัดมาแสงสว่างเจิดจ้ากันไกลกระดูกสีทองเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นตัดขนนกล้ำค่าดังแควกเจียนหั่นร่างกายของอี้เหวินเทียนไปด้วย ขณะเดียวกันเงาร่างพุ่งผ่านไปรวดเร็วยิ่งนักเสียงผลบอดังขึ้นแผ่วเบาบิดกะโหลกของเขาลงมาทันที เหวี่ยงทิ้งลงพื้นแล้วล่าถอยไปอย่างรวดเร็วหลบหลีกคลื่นเลือดที่พุ่งขึ้นเจ้าตัวเล็กมิได้หลบหนีแต่กลับเตะให้เกิดพายุทรายฉวยโอกาสที่ชุลมุนพุ่งพรวดเข้าประชิดสำแดงการสังหารที่คล่องแคล่วและเด็ดขาดที่สุด เจ้ากะโหลกที่หลุดร่วงลงมาพ่นหนึ่งคำออกมาเช่นนี้ทำได้เพียงมองอย่างอับจนหนทางเต็มเปี่ยมด้วยความไม่พอใจและความสิ้นหวังหากเจ้ามีใจจะใช้พลังต้องห้ามจริงคงไม่ตะโกนเสียงดังเตือนล่วงหน้าหรอกเจ้าตัวเล็กมองลงมาหาเขาพลุบอี้เหวินเทียนพ่นเลือดคำสุดท้ายในตาคู่นั้นหม่นแสงเขาตายไปพร้อมกับความไม่พอใจและความทุกข์ระทมหากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ใช้พลังต้องห้ามเสียยังดีกว่าทำการโจมตีครั้งสุดท้ายผู้อาวุโสสิ้นแล้วท่านปู่ปราชัยแล้ว ลูกหลานชาวสายฝนหวาดกลัวประหนึ่งฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ปานนี้กลับสิ้นชีพในสนามรบพวกเขาจะต่อต้านได้เยี่ยงไรมิใช่คู่ต่อสู้เป็นแน่ รีบไปไปเชิญน้องสื่อยี่มีคนร้องลั่นพวกเขาเริ่มแยกย้ายกันหมายหลบหนี กูยังระบายอารมณ์ไม่พอห้ามไปเด็ดขาดนกแดงยักษ์ขาดสติคลุ้มคลั่งอีกครั้งเสกหม้อดำออกมากระหน่ำฟาดอย่างต่อเนื่องจนคนเหล่านี้หักเป็นท่อนทันที ขณะเดียวกันชายชุดเงินก็ลงมือเช่นกันไม่มีผู้ใดหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวตอนจบของศึกครั้งนี้ถูกกำหนดไว้แล้ว อี้คุน อี้เหวินเฉิงทั้งสองนำทัพออกจากทะเลทราย ตามหาร่องรอยของเจ้าตัวเล็กและอี้จือมั่วกลับไปหาสื่อยี่ นอกจากพวกเขาทั้งสามแล้วชาวสายฝนที่เข้าสู่เขาร้อยยอดล้วนตายด้วยการศึกจนเหี้ยน หลังออกจากทะเลทรายอารมณ์ของนกแดงยักษ์ดูเหมือนจะดีขึ้นมากเริ่มลำพองตนอีกคราพลังการต่อสู้ของข้าไร้เทียมทานตามที่คาดไว้กวาดทำลายพวกเขาทั้งหมดเพียงลำพังข้านับถือในตัวเองยิ่งนักเจ้าตัวเล็กพูดพลางยิ้มตาหยีว่าถูกแล้วมีความก้าวหน้าการต่อกรกับอี้คุนและอี้เหวินเฉิงหนหน้าให้เจ้าลงมือนกแดงยักษ์ส่ายหัวโดยพลันแล้วกล่าวว่ามิได้ตาแก่สองคนนั้นร้ายกาจเกินไปข้าแบกรับไม่ไหวหรอกแต่ว่าหากพวกเขาได้รับข่าวคราวแล้วข้าเดาว่าคงโมโหเจียนตายเมื่อถึงตอนนั้นไม่แน่ว่าการลอบโจมตีอาจได้ผลไม่ต้องคิดให้มากความหักมือดีที่เหลือทั้งสองคนของเผ่าสายฝนรับรู้สถานการณ์ต้องคลุมคลั่งเป็นแน่การสูญเสียครั้งนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินอัจฉริยะที่นำเข้ามาทั้งหมดล้วนถูกประหารยากจะรับได้ชายชุดเงินจากไปแล้วเขาค้นหาสถานที่เพื่อหลบซ่อนไม่เตรียมการเสี่ยงอันตรายเพียงสามารถปกป้องของเหลววิเศษได้ถือเป็นการเก็บเกี่ยวอันใหญ่ยิ่งแล้วเจ้าตัวเล็กไร้มุกหยุดเวลาจึงฝากของเหลววิเศษไว้กับเขาชั่วคราวมิได้นำเอาส่วนของตนไปด้วยเริ่มสำรวจโลกใบเล็กนี้ต่อไปประตูส่องแสงปรากฏขึ้นนั่นเป็นเส้นทางหนึ่งเส้นสามารถออกจากดินแดนลุ่มแม่น้ำนี้ได้มุ่งหน้าไปยังอีกอาณาเขตหนึ่งนกแดงยักษ์พุ่งผ่านไปเดินทางเลียบเส้นทางสีทองเข้าสู่แผ่นดินผืนใหม่ห้ามผู้ใดก่อกวนจวนหวู่หวังออกล่าทายาทอสูรรีบถอยไปให้ไวเพิ่งเข้ามายังแผ่นดินนี้ก็มีคนคำรามดังตำหนิเจ้าตัวเล็กที่อยู่บนหลังนกแดงยักษ์จวนหวู่หวังเจ้าตัวเล็กในตาพราวระยับนั่นเป็นสถานที่กำเนิดของตนมิใช่หรือไม่คิดว่าจะพบคนตระกูลเดียวกันเพียงแต่ว่าคนของจวนหวู่มิได้เลือกเขาเมื่อคราวนั้นส่วนใหญ่เลือกยืนข้างสือยี่